อ่าฮ่า รถยนต์มาแล้วโว้ย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อยากกับรถของเล่นไว้อย่างเงี้ย ให้ตายเถอะรถเราเก็บรถไว้ในกระเป๋าเราได้ดีจัง
เออ
โอ้โห รถคันเบ้อเร่อ
มันคันใหญ่อยู่
อือ เฮ้ยคุณเปรี้ยวผมจะจอดรถละนี่ รถ
เอาเลย
ป้าเขาให้เอ้ยรถสีขาวด้วยโอ้โห
อย่างเท่
แจ๋ว แจ๋ว
ไหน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 
เอาถังน้ำมันกัน เยี่ยมยอดเลย
เอาขึ้นไม่ได้นี่หว่า
อ๋อ อันล็อกก่อน อันล็อก
เอาผมเติมน้ำมันหมดแล้วอะ
ใช่ผมเติมบ้าง โอ้โหกินน้ำมัน
หายละ น้ำมันหมด รถมันใหญ่
โอ้โหกินน้ำมันมาก
มันใหญ่ รถมันใหญ่น่ะ
มันมีผมเพิ่งกลั่นน้ำมันไว้อะคุณเปรี้ยวไม่รู้ว่าได้ไหม
อ๋อ
งั้นผมเอา
ได้มาหน่อยนึง
ยาติดรถดีกว่า
เราคง เดี๋ยวเราก็คงไป trader นู้นด้วยเลยอะ
ได้ครับ
เอาตังค์ไปด้วย ไปช้อปปิ้ง
รถคันแรก เดี๋ยวเอายาติดรถ
โอ้ขนของได้เพียบ
เอาเผือกไปด้วย โอ้โหสล็อตขนของ แจ๋ว
ไป มอไซค์เข้าบ้านก่อนเก็บเข้าบ้าน
ได้ครับ
หายคุณออฟรถคุณออฟล็อกว่ะ
อ้าว รถยนต์หรือว่ามอไซค์อ๋อ
มอไซค์ มอไซค์มอไซค์มอไซค์
เรียบร้อยแล้วล็อกแล้ว
เอาเข้าบ้านไปเลย
เก็บเข้าบ้าน
เดี๋ยวเราต้องทำทางนะเนี่ยทำทางขุด ทำทางเข้าทางนี้เนาะ
จริง
เดี๋ยวเราค่อยมาทำเดี๋ยวเราต้องค้าไปที่ประตูรถประตูลงรถด้วย
ได้ครับ อ๋อเราจะได้รู้ขนาดมันด้วยนะครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้ของ
เราต้องดูว่าเราจะใช้ประตูเท่าไหร่คูณขนาดคูณเท่าไหร่
ได้ครับ พร้อมครับ
ไปไปทางไหนเดี๋ยวก่อน
คนนั่งขึ้นทางไหนครับคนขับขึ้นก่อนปะ
อ่ะ ทาง ขับซ้ายครับพวงมาลัยขับซ้าย
อ๋อแล้วคุณเปรี้ยวขับดีกว่า
อืม
<laughs> คน นั่งแล้วนั่ง ทีนี้เราก็
ทางไหนวะ
สบายละ
อ๋อต้องไปทางนู้นก่อน
แจ๋ว
อ๋อ
เฮ้ยมันไว เหมือนจะไวกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับเนี่ย
นิดหนึ่ง
แหวนแหวนไปรับ quest ฮ่า
อ่าอู้หูโดดไปเลย <laughs> ลงน้ำบึ้ม
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
แม้กระทั่งรถยนต์ก็แต่เป็นเช่นนี้
โอ้ยชิบหาย รถยนต์สายปูปิด ปูปิดปูปิดปูปิด
อ๋อเราเติมน้ำมันไปกี่ลิตรกันไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยมันไวกว่าเดิมจริงๆนะ
ไวขึ้นไวขึ้นอยู่
ไวขึ้นเยอะเลยแป๊บเดียว
ไวขึ้นระดับหนึ่ง
มาเทรดเดอร์เจนเรามาอวดรถยนต์ เออลงรถแบบ โดดลงแบบหนังอินเดีย
ลงก่อนด้วยเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถแม่งไหล แอมเอ้ย
สวัสดีจ้า
เราต้องไปทางไหนวะเนี่ย
Well, I couldn't so glad to see your
เดี๋ยว
เฮ้ยมี
face.
เราลงไป
I get lonely sitting by myself all day.
SMG ไฟด้วยเก็บเอ้ยไม่ใช่เอาดิ
อะไรอะคืออะไร
So here's your pay for a job well done today.
SMG ปืนนะครับ
อ๋อ
เคลียร์ซอมบ
I've got a bit of a problem.
ี้
You look like you could handle yourself.
Can you help me out?
If you take a job, I'd be glad to take my
Factory LG
Oh, come on.
commission. On.
ที่ไหนวะ
The Duke's gonna slap me around if you looking to earn some dukes.
มันจะมีอะไร
I got jobs for someone
ขาย บ้างเอ้ย
Factory
like you.
หนังสือ
LG อ่ะ
Ah, you scared of a little work?
ลองรับดู ดิ
อ่า
And I thought you were a tough wastelander.
ครับ
Remember me if you need medical supplies. We're always looking. Hurry back soon, and I'll have a nice reward for you.
อพาร์ตเมนต์
เราไปเปิด
Well,
trader กัน
check back soon. Maybe we'll have something for you.
ได้ ครับเดี๋ยวผม
เรารับไว้ดูกัน
You know, I always admire.
Factory LG
Oh, I would kiss you, but,
สงสัยว่า ที่ไหน แล้วก็เอ้ยขายของ
you know,
แป๊บ
apocalypse hygiene and all.
ขายของ
Thank you so much.
ตังคุณเปรี้ยว
Hey, come again.
ผมฝากตังเอาตังให้คุณเปรี้ยวหน่อย
หึ มามามา
ของผมมันติดตัว20,000แล้วมันเกิน
Really?
อ๋อโอเค
ติดตัวเยอะมาก
Well, okay then.
ปืนนี้ใช้กระสุนอะไรวะ
เมื่อกี้มันพูดถึง Trader Joe ด้วยว่ะ
อ๋อเหรอครับ
คือใครวะอืมคือใครวะ
ไม่แน่ใจ SMG ใช้9 มม แน่เลย
ใช่ MG 9 มม
Trader Joe ไม่แน่ใจแต่
จะโจคือใครวะ
Trader Jane เนี่ยถ้าผมได้ยินมาเขาเป็นนี่ครับเขาเป็นหมอ เป็นคุณหมอ
ใช่ก็ชุดหมอนะ
เป็น
If you find
โอเค
คุณหมอ
any extra medicine out there, I'll buy it off you for a discount.
เรารับ quest ไปแล้วเราแชร์ quest แบบมับ
เฮ้ยแชร์ด้วย
งั้นเราไป trader
ได้ครับ คนขับต้องนั่งก่อนอะ
แป๊บนึงนะ อันนี้แชร์แล้วใช่ปะ
<laughs> ใช่ใช่
ไม่ขึ้นอ่ะ
อะไม่ขึ้นเหรอครับงั้นเอาใหม่
อืม
อ๋อ เพราะผมยัง ไม่ได้กดผมกดผิด
เอ้า
ผมไปกดรับ quest
งั้นเราไป trader open trader แบบนู้นก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
ไป
เฮ้ยมี scope คูณ 2 น็อตไป อ้าวเฮ้ยขึ้นรถ
ไปทางนี้ได้แล้วก็เลี้ยว เอ๊ะอ๋อไปทางนี้เลี้ยวซ้ายเมืองใหญ่
อ๋อครับ
ผมมองไม่เห็น เลี้ยวซ้ายเมืองใหญ่ข้างหน้าโอเค เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปเลี้ยวขวาตรงข้ามน้ำ
โอ้
น่าจะใช่เออ
ขับรถแบบบูนบูนบู
เสียงมันแน่นเดียว
ยกเว้นเสียงแต่ <laughs>
หมดกัน
เอ้ยคุณเปรี้ยวผมมี scope ต่อคูณ 2
เรามีสไนเหรอ
เรามีปืน snipe นะครับที่คุณเปรี้ยวเคยให้ผม
อ๋อที่ให้ไว้อะนะ
ใช่แต่ผมไม่ได้เอามาด้วยแหละ
ไม่เป็นไร เก็บไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปด้วย น่าจะเลี้ยวขวาข้างหน้าหรือเปล่า
โอ้เดี๋ยวถ้าเจอแหล่งน้ำเดี๋ยวแวะเติมน้ำหน่อยครับ
ก็ผ่านไปเมื่อกี้นี่
ใช่ <laughs> ป่าแล้วเพิ่งนึกได้
บอก เราก็ไม่บอกเฉย
ให้ตายเถอะจ้า ปุบปิดปุบปิดปุบปิด โอ้พอมีรถนี่เรามาไกลขึ้นเยอะ
ห้อง แต่ฮอมันเหมือนจะช้ากว่ารถนิดนึงแต่ว่ามันลัดได้เลยไง
มันบินได้นะครับมัน
ใช่มันลัดได้เลย
เป็นเฮลิคอปเตอร์
ผมกำลังสงสัยอยู่ว่าผมจะไปยังไง
โอ้โห
เพราะมันเป็นน้ำอ่ะดิ
มันเป็นน้ำเลยครับ ไปไม่ได้
และเกลียดมากเลยภูมิประเทศตรงเนี้ย
<laughs>
มันเป็นหลุมเป็นบ่ออะ
จริงเฮ้ยเหยียบไก่ไป รอดไปได้ไก่
นกก็ตาม นกก็ตามอีก
มันขับรถ โอ้โหนกแม่งบินตามสุดๆอ่ะ
เราจะข้ามยังไงดีวะ
ยังจะตามกูอีก ยังจะตามอยู่
ตรงนี้มีแต่น้ำอ่ะ
โอ้ข้ามไม่ได้จริงจังครับ ให้ตายเถอะ
พยายามนั่นอยู่อะ พยายามหาทางอยู่อะ
ผมดูแผนที่แป๊บนึง
ไอ้ข้างหน้าคืออะไรอะสะพานขาดปะเนี่ย
เฮ้ย
หน้าไปไม่ได้สะพานขาด
สะพานขาดครับ อะไรกันเนี่ย
ข้ามแม่งเลยอะหยอกหยอกหยอก
<laughs>
แป๊บนึงนะรำคาญนกอะ
อุ้ย เฮ้ยนกอึดนกอึดกว่าเดิมอีกแฮะ เฮ้ยคุณเปรี้ยวไอ้ก้อนดำๆนี่มันใช่ก้อนน้ำมันปะ
น่าจะใช่ลองขุดดู
ผมไม่ได้พูดเอาพวก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดูนกขึ้นด้วยแล้วกัน
เฮ้ยผมมีพวกนี่หว่าได้
ใช่ใช่ใช่นี่แหละท่อน้ำมัน เนี่ย
อ๋อคุณอีกก็เจอน้ำมันอีก
น้ำมัน เออ
น่าสนุกนะ เฮ้ย เดี๋ยวเสียงตลกอ่ะจี้จิ๋วจี้จิ๋ว
เออ
เฮ้ยงั้นผมเก็บอะโลเวล่าดิผมรออะไรเนี่ย
ข้างหลัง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 
อุ้ยโอ้โหน้องคือดีจังดีจังที่น้องมาหา ยอมเจ็บเลยดี ส่องด้วย
ถ้ามันก็บินไม่หยุด
ชื่นใจเจอน้อง หาอะโลเวล่าไปตรงทางดีกว่า โอ้โหเฮ้ยกระบองเพชรนี่ได้อะไรเนี่ย ไอ้นี่บางอีกมองไม่เห็นอีกแทงเข้าไป
นกมันไม่ยอมลงอ่ะ
ได้ยา อ๋อมันลงแล้วครับ
ลงเอา
<laughs> ยิงแม่ง
เราจะไปยังไงเงอะ
มันนั่นดิครับ
หรือว่าต้องไปอีกทางวะ ลองขับไปก่อนแล้วกัน
โอ้แถวนี้มีพืชที่
หรือว่าเราจะต้องถ้าเรากลับนี่คือไกลมากเลยนะ
จริง เราต้องไปต่อ
ปัญหาคือไปยังไงอะเนี่ย
นั่นสิ
ไปต่อก็ได้
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เตะกระบองเพชรก็เจ็บได้
ก็กระบองเพชรเนี่ย
กระบองเพชร
ไปต่อยมันเหรอ
ไปเดินเฉียวครับเฮ้ยมีนกบินไปหาป่ะครับ
ใช่แต่ยิงไม่ได้เป็นลูกซองอะเนี่ย
เอ้าไอ้นี่หัวหลุดอีกแล้วหัวขาด ได้หาทางไปต่อกันทางนี้ขาดแล้วเนาะ โอ้ย
มันมีวิธีก็คือ เอาของลงจากรถและข้ามน้ำ
เก็บ ได้เดี๋ยวผม
นะเดี๋ยวผมมาลงฮะ
เอาลง ได้หมด อ๋อมีคนกวาดเกลี้ยงแล้ว โอ้นกเยอะชิบเป๋งเลย
นะ
สองตัว
ตามผมมา
ได้แบบนี้ครับผมขอสอยนก
เอาเลยเต็มที่อ้าวเฮ้ยล้วงใส่หน้าเลย
อ้าว
ล้วงเต็มเต็มหน้าเลยเมื่อกี้
มัน เป็นแผน
เราจะเราข้ามแบบนี้ไปดีกว่า ทะเลทราย
stamina หมด
ลึกไหมเนี่ย ตรงนู้นข้าม ข้ามตรงนู้นดีกว่า นี้ save stamina ไว้
ได้ครับ
แล้วก็เดินข้ามไปเลย
หยอมโอ้ยน้องคือลืออีกแล้วโอ้แถวนี้น้องคือลือเยอะจังดีจัง
โอเคเราก็วางรถ
อย่า <laughs> อย่าปกป้องน้องก่อน
วางรถก่อน
น้องจ๋าหันมานี่หน่อยจ้ะ ตีตูดเลย ตีแขนนี่ตีแขนนี่ช็อต ด้วยสายฟ้า8 โวลต์ อุ้ยอะไรติ๊กวะ เฮ้ยหมาป่า
นกป่ะ
โอ้โหมาให้กินถึงที
อันนี้มันหมาอะไรอ่ะ
่ มันเหมือนหมาจิ้งจอกเลยครับหางมันฟู
อ๋อ
ๆมองหันไปข้างหลังมองไม่เห็นมัน
ไม่ใช่ เฮ้ยนก ยิงไม่ถึงวะลูกซองแม่งเอ้ยเจ็บใจว่ะ ไก่ก็ได้วะ <laughs> ยิงไก่ มีไก่ครับ
โอ้ได้ครับหยุด
ตรงเนี้ยตรงที่ผมจอดรถอะ
ไหนเอ่ย ได้
เดี๋ยวเราไป trader กั่น
ไก มัน เดินทางอย่างยาวไกล
ใช่ มันเป็นทางที่เราหลงอ่ะ
อุ้ยหูกระบองเพชร
ไม่แน่ ของเพชรก็เจ็บ
เฉียวเฉียวเฮ้ยตกใจอ้าว พี่เปรี้ยวขับเรือ
มามา
ผมนั่ง ฮ่า อีก500 เมตร ไม่ไกลเกินฝัน โอ้มันจะมี
หมอหน้าข้างหน้าน้ำอีกแล้วอะ โอเคเราต้องลงอีกแล้วอะ
ใช่ครับ ลง
เกลียดมากในทะเลทรายดูภูมิประเทศดิอย่างแย่อะ
โอ้โหแม่เจ้า
ตรงนู้นแหละตรงเห็นเนินตรงนู้นไป
เทรดเดอร์นั้นมัน
นั่นคือบัดซบมาก
มาอย่างไกล
เราจะเดินไหวเปล่าวะ
ได้อยู่นะคุณเปีย
ตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นดีกว่าตรงสะพานน่าจะได้อยู่
ได้ เออ ตรงนั้นก็ดีนะครับ
น่าจะไหวตรงนี้
โหตรงนี้หาต้นไม้ยากมากอ่ะ
ถ้าไม่มีเลย
เดี๋ยวต้องตัดบางต้นที่มันขึ้นตรงนี้ไปปลูก
อ่ะเราวิ่งแถวนี้แหละ วิ่งข้ามตรงนี้เอา
แป๊บ
เก็บรถเข้ากระเป๋า
แจ๋ว
น่าจะไหวอยู่ตรงนี้คิดว่าไหวอยู่
ไหวครับ
อืด
อุ้ย
อืด
ยกย่างหนอ โอ้ยบุ๋ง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 หัว
อืด
เออ สดชื่น
Unlock อ่ะโอเคไป
อย่างนี้ครับหัวกัน
เอาเลยเต็มที่
ทุบตีซอมบี้ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดมาแล้วอะก็คงหาทางกลับได้ละ
จริง
ก็คงไปตามทาง
แวบขึ้นรถแล้วจ้า
สะพานนั่นก็ขาด บาบอ
เราต้องซ่อมสะพานแล้วล่ะผมว่า ต่อบล็อกได้ไหมผมว่าน่าจะได้
เออ น่าจะได้นะแต่รถวิ่งผ่านได้ไหมวะน่าจะได้ดิ
น่า ไม่แน่มันอาจจะมีเรื่องน้ำหนักป่ะครับเพราะผมเคยไปเหยียบบนกระจกแล้วมันแตก
ก็สร้างเป็นอิฐไว้
ได้เดี๋ยวต้องลอง
สร้างเป็นซีเมนต์แม่งเลยอะ
ครับ เอ้ยจะถึงแล้วโว้ย
แต่คำถามคือเราจะกลับยังไงเราคงต้องกลับทางนู้นนะถ้างั้นนะ
เออจริง <laughs> เสียงแต่นี่มันน่าเกลียดจริงๆ โอ้ยโอ้
โอเคถึงละ
ว้าว
ปดีนกมันก็บินให้ว่อนนะ
นกเยอะมาก
อ้าวเวรกรรม
อ้าว
ผมแค่มาดูนี่เฉย
ผมก็วิ่งตาม สวัสดี trader
Apocalypse isn't so bad. Job, traveler.
trader บ๊อบ
แต่อยู่ที่มี quest อะไรให้ทำบ้าง
ปิดประตูก่อน
It must be my lucky.
มาขอทำ
Would you kindly help me with it?
quest เคลียร์ซอมบี้หน่อยแล้วกัน
Brilliant. I guess this kind of makes us friends now.
อ๋อ จัดไปครับ คุณเปรี้ยวทำแถวไหน
เคฟมันคือเคฟอะเคฟ04
I have a dilemma, and could you...
อ๋อ
Well, that's a shame.
งั้นผม
Have a safe journey.
เลือกไอ้900 เมตรเป็น
คุณน็อปมันขาย gyrocopter ว่ะ
Do you think you can help me with a problem?
แต่มันขายแพงมากเลยอะ
โหอ๋อเหรอครับ
ใช่มันขาย 130,000อะคือแบบใช้ได้เลยอะคือแบบวางใช้ได้เลยอะ
Godspeed.
โห
เอ้ยอะไรวะ
You have a great day now.
อ๋อ
พี่ขายไจโร
แม่งขาย 130,000
โห130,000สองเครื่องด้วย โคตรเดือด
ใช่ มีสองเครื่องด้วยนี่ ขายแม่งมาตีอะไรตรงนี้วะ
ให้มันขายต่อไปเราไม่ซื้อแพงไม่ไหว
นี่ไง
พี่ขายเมล็ดผักบ้างไหมครับพี่ ไม่
เอ้ผมแชร์ quest ไปยังวะยัง
อ๋อ
เอ๊ะหรือว่าแชร์แล้ววะกดไปก่อนเออ
<coughs> คุณเปรี้ยวมันมีหนังสือ shotgun ผมซื้อ
It's been a real pleasure.
มา
You watch yourself out there.
ก็
นี่ครับ
ได้ได้ได้เก็บ
นี่ผมโยนไว้หน้าประตูแล้วผมซื้อ sniper มาอ่าน
ได้เลย
เออกินเนื้อก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะผมจะทำอะไรวะ แชร์ quest
You come back sometime.
เยี่ยม สื่อ shotgun เหรอ Target with full health take 20หมดอ๋อถ้าเกิดอ๋อโอเคถ้าศัตรูเลือดเต็มก็จะเพิ่ม20 damage
อ๋อโห เอาเรื่อง
quest อะไรอ่ะ
Fence and Clear มั้งครับเดี๋ยวผมดูอีกรอบใช่
เขตหนึ่ง
Fence and Clear
งั้นเราไป200เมตรกันก่อน
ได้เลย
ที่ผ่านแล้วเราว่าหยุดถึงกลางคืนแน่เลยวะ
จริง โหต้องแคมป์ต้องหาที่แคมป์
ที่แคมป์
ผมไม่ได้เอากระทะมาด้วยเราได้กินเนื้อไหม้แล้วครับ
โอเคเราคงได้ยินเนื้อดำสินะ
เราได้กินเนื้อดำเฮ้ยในรถผมเอาติดเนื้อมาด้วยส่วนหนึ่ง
เออผมไม่ได้
เฮ้ย
ผมเอาของติดตัวไว้รถอยู่อะ
โอ้โห
ไม่
มันลงยังไงเนี่ย
ลงยังไงอ่ะก็ ลงยังไงก็ลงอย่างนั้นแหละ <laughs> ลงแบบนี้แหละเนี่ยลงแบบนี้แหละ
เฮ้ยไต่เข้าไป ลง กลัวกลัว
เอาอย่าง
ได้เลยครับ พร้อมครับ
ไป ประตูล็อกว่ะ ปัญหาอยู่แล้ว คุณออฟผมฝากด้วย เครื่องขุดมันไม่ค่อยเหมาะ
อ๋อ เฮ้ยมัน โอ้ผมยิงไม่ตายไม่ค่อยตาย เดี๋ยวสงสัยได้ไปอัพพวก skill AK
เคลียร์
เกลี้ยงครับ
ใช่เทหนึ่งมันจะเคลียร์ไว้อย่างนี้แหละ
แจ๋วเลย
นี่อะไรอ่ะ
มันเป็นแคมป์ผู้อยู่รอด
กล่อง
จริงๆเรามายึดถ้ำนี้ได้เลยนะถ้าเกิดสมมติว่าตอนกลางคืน <laughs> กลับไม่ทัน
ก็ได้แล้วกลับมาทันก็มานี่ก็ได้
ว้าวกระสุน เฮ้ยผมเจอหนังสือ Mining
เฮ้ยเห็ดคุณออฟ
Level 7
เนี่ยเห็ด
ไหนเฮ้ยเห็ดจริงๆด้วย ปุ๊บ แจ๋ว
เล่มนี้อ่านแล้วอ่ะ
อ๋องั้นผมยังไม่ได้อ่าน
อ่ะ
บ้าง
มีแขกไม่รับเชิญอย่าเข้ามา
หาเห็ดแป๊บ เจอแค่2 อันเองอ๋อเจออีกอัน
อีก quest อีก quest อยู่ไหนวะเนี่ยอีก quest หนึ่ง1 กิโลอ่ะ อยู่ไหนวะเนี่ย
1 กิโล
อ๋อไปอีกโอเคปะเราไปกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
ขึ้นทางเดิม อ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยพี่เจ๋งมันมุดตรงนี้เนี่ย
พี่เจ๋งไบเกอร์ เฮ้ยเพียบ ตัวเดียวตัวเดียวบอกเพียบ เย้ย เฮ้ย
เอ้ย ทำลายรถอย่างเดียวเลย
โดนอยู่เรื่อยเลยคุณฟิตโดน
ไปโอเคต้องกลับทางเดิมต้องวิ่งผ่าน trader
อ๋อ
งั้นเราไปทำ quest กันก่อนเลยดีกว่า
ได้ครับ เออ <laughs> มีรถแบบนี้สบาย
โอ้โอ้รถปัด
ไล่ทำ quest ยาวๆ
ทำ quest นี้ก็ส่ง
เฮ้ยมีคนโบกรถเลยครับนี่แน่
quest
ลาก่อนเจ้าซอมบี้
มันมีของดีขายนะแต่แพงไปหน่อยวะ
แพงมาก
<laughs> 130,000เก็บไปขี้แตก
จริง
ครับก็ได้มั้ง
ครับเอาง่ายกว่า
เออ
แต่มันของดีเยอะอยู่นะครับไอ้คนนี้
ใช่นกแม่งบินอีกแก ตรงนั้นคืออะไรวะเนี่ย
ฟาร์มอีกแล้วไอ้เจ้านกเฮ้ย บังกะโล
จอด
อะโลเวล่าอยู่ไหนอยากได้
นกไม่มาเหรอ
เฮ้ยยิงนกก่อนดีกว่า
ไหนอะ
ไม่แน่ใจครับเห็นมันบินตามมาไกล
ใช่แต่มันหายไปแล้ว
ๆหายไปละ
รับเลยก็ได้ปะ
ได้ครับงั้นกดรับเดี๋ยวนี้
แถวนี้คืออะไรอะดินเหนียว ตรงนี้ทรายหรือเปล่าโอ้ทราย
เฮ้อเรากำลังขาดแคลน
ทรายทรายทราย
ว่าแต่เข้าทางไหนวะเนี่ย
ทราย
เฮ้ย นี่มันอะไร
อะ
ทำลายแป๊บ อะไรอ่ะกล่องโอ้
อะ กล่องทหารเหรอ
กล่องทหารครับเปิดแล้วด้วย มีอีกไหมเนี่ย
มันคือกล่องอะไร น่าจะมีแค่อันเดียว
มีแค่นี้
คำถามคือเข้ายังไง
นั่นสิครับเข้าทางไหนได้บ้าง
อ๋อผมรู้แล้วคุณออฟ
เอ๋
ตามมา
ได้เลยครับ
ทางหน้าแหละข้างหน้าแหละ นี่
อ๋อ
จีเนียสมาก
เฮ้ยจริง
โอ้ยโทษทีมันมือมันลั่น
จัดการเลยครับ
อืมบ้านพังอีกแล้ว
เออ
ยิงทีไรบ้านพังทุกทีอ้าวผมอยู่นี่วะ
เออของผมอยู่ข้างล่าง
เรียบร้อยโอเคผมเสร็จแล้ว
ผมต้องไป
ผมก็หาของต่อไป
เสียงเหมือนมี
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยโอ้โหน้องซื้อโอ้โหชอบมาก
เอาเลยเต็มที่ตามสบาย
ชอบมากไป ลงไปนอนลงไปนอนไปหลับยาวแบบ หลับยาวไปซะ
หลับยาวเลย
ซึ่ง หลับยาวไปส่องทุกครั้งที่เจอ
ทางไหนอะเนี่ย
ไอ้โรคจิต
ทางนี้มีอะไร
ไปได้ไหมครับ มันมีทางนึงข้างหลังบ้าน
ไม่ได้ไปงั้นแหละไปงั้นแหละ
เฮ้ยแต่ของผมน่าจะมันต้องอ้อมฮะ ราตรีสวัสดิ์นั้นน้องคือลือ นำไม่เอา
กระดาษไม่เอา
เฮ้ยคุณตำรวจครับ
เป็น tier หนึ่งที่มีตำรวจด้วยฮะเท่จัง
คุณตำรวจ เฮ้ย โอ้โห ตายแล้วพี่ ตายครับพี่ชุด PE
ไข่ครับไข่
เฮ้ อ๋อ อยู่ข้างอยู่กับพื้นเจอละ
ครับ
เรียบร้อย
หมดแล้วใช่ปะ
ใช่ครับเอ้ยคุณเปรี้ยวมีหนังสือนี้ผมอ่านแล้ว Hunter
อะไร อ๋ออย่างแค่นี้ สตีลสเปียร์
เรียบร้อยครับ ออกทางไหน ข้าจะออกยังไงเนี่ย ช่วยด้วย เจ้าเลื่อยช่วยพ่อด้วย
ออกอ้าวมันเคลียร์หมดแล้วเหรอ
เออใช่ครับ
แล้วไอ้พวกไม้ไทยนะ
โอ้โห ออกแบบบ้าพลัง ฉันจะออก
เอาแบบนี้แหละง่ายดี
เรียบร้อย
easy
สบาย
อ้าวโทษทีเว้ยมันหาเรื่องมันหา
ตัดไม้ปั๊บ
สนุก
อ๋อต้นโอ๊กปลูกที่นี่ขึ้นอย่างนั้นหรือเนี่ย
น่าสนใจดีแฮะ
ปลูกเลย
ปลูกเลยอ่ะ
ปลูกทดแทน ตัดหนึ่งปลูกถึงสองออกไปหา trader ดีกว่า นี่ผมพร้อมแล้วเอ้ยผมเห็นกระต่ายแวบ
อืมกระต่ายอะนั่นไงกระต่าย
ๆอ๋อ เอ้ยโดนอยู่ดี
มันยิงยากเอ้ยหมา จิ้งจอก
จิ้งจอก
เออ
อาโวย คนหนึ่งยิงคนหนึ่งเชือด
เออขับรถไปรับ
เฮ้ย จิ้งจอกเยอะนะเนี่ย โชคดีนะไอ้เจ้า กระต่าย
มันขุดไม่ได้มันต้องใช้เจาะ
<laughs>
มันขุดไม่ได้เด้อ
ต้องใช้อีกติ๊ก
มันเป็นเหล็ก อ้าวจิ้งจอกอีกแล้ว
อ๋อ
คนแม่ง
เหยียบ
ตำ
อ้าว <laughs> กินเนื้อเราได้เนื้อเพียบเลยครับ
ทำไมมีเสียงร้องด้วยวะ หัวมันหลุดไม่ใช่เหรอ
<laughs>
แปลกแฮะ
นั่นสิครับ ส่ง quest